สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไม่รอดอีกหนึ่งพระเอกดังบอลกัมมัญกลมแก้วคดี Forex หลังจากที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรีดี ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีพระเอกดังช่องสามเป็นหนึ่งในแม่ทีมในคดี Forex ทรีดี มีลูกข่าย สิบสี่ คน และยังมีดาราช่องสามอีกหนึ่งคนที่มีลูกชาย สิบเจ็ด คน โดยทางเพจได้ติดต่อไปยังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแสพร้อมทั้งขีดเส้นให้เชิญพระเอกคนดังกล่าวมาออกรายการในวันที่ สิบห้า กันยายน หากไม่มาออกรายการจะเปิดชื่อก่อนเพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนและทีมข่าวไปซักถาม ดี เอส ไอ ในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ล่าสุดเพจดังกล่าวได้เปิดเผยรายชื่ออีกหนึ่งพระเอกดังซึ่งมีลูกทีมถึง สิบเจ็ด คนโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่ากลับมาจากล้างจานแล้วครับอย่างที่บอกแอดมินมีฐานข้อมูลอยู่เกือบ หกหมื่น รายชื่อถ้าจะลงรายชื่อทั้งหมดจริงๆคนไทยอาจจะไม่ได้ดูละครกันอีก สองถึงสาม ปีแต่คุณคุณรู้ไหมณวันที่กลุ่มผู้เสียหายจะเดินไปยื่นเรื่องให้กับ ดี เอส ไอ มีดารามากี่คนมาแค่หนึ่งคนซึ่งคนนั้นก็คือคุณอายวราภัยรินธนวริศพรทางกลุ่มผู้เสียหาย Forex ทรีดี ขอขอบคุณแกมากที่ออกมาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราจากข้อมูลที่มีอยู่ลองนึกภาพสิถ้าคุณโตศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไบรท์ออกมาทำข่าวด้วยตนเองว่าตัวเองโดนโกงหรือเสียหายจากแชร์ Forex ทรีดี ก่อนเพื่อนวงนี้มันเริ่มไม่จ่ายมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันสิบเก้า ละกว่าจะเป็นคดีกนู่นพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ถ้าดาราหรือผู้มีชื่อเสียงรีบออกมาออกสื่อเปรียบเทียบกับดาราโจรขึ้นบ้านตำรวจรีบทำงานทันทีเลยพวกโจร Forex ทรีดี คงไม่ได้มีโอกาสได้มาโยกเงินออกนอกประเทศหลายพันล้านแบบคดีนี้แล้วข่าวลือที่มีการจ่ายเงินปิดปากดาราหลายๆคนเพื่อไม่ให้ออกข่าวก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมเชื่อว่าในลิสต์รายชื่อที่ผมปล่อยออกไปไม่มีใครได้เงินไม่ครบเลยเผลอๆได้กำไรกันพุงแตกแล้วทุกคนทุกคนก็เลยไม่สนใจหรอกว่าวงนี้แตกหรือไม่อย่างไรก็กูกำไรแล้วนี่เนอะสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือไม่ต้องมาสงสารผู้เสียหายหรอกครับพวกเราโดนโกงก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองกันแต่เวลาผู้เสียหายเอาคืนพวกดาราผู้ประกาศข่าวก็อย่ามาปกป้องพวกมันละกันอย่างกระทิงขุนณรงค์กับบอลกัมมัญกลมแก้วหรือแม้แต่กระปุกพัชราทับทองพี่สาวหนีคดี Forex ทรีดี ไปกับสามีแล้วช่องสามหรือช่อง จี เอ็ม เอ็ม สำหรับพัชราควรออกมาประกาศให้กับสังคมรับทราบเลยว่าจะขับไล่ดาราพวกนี้ออกจากช่องทันทีและไม่ให้ที่ยืนอาชญากรไว้ในองค์กรของคุณช่องสามกำลังจะกลับมา turnaround ธุรกิจหุ้น บี อี ซี ก็เพิ่มจาก ห้า บาทเป็น สิบสี่ บาทอย่าให้เนื้อร้ายในองค์กรของคุณฉุดช่องสามเลยครับผมว่าผู้ถือหุ้นไม่พอใจแน่ๆเดี๋ยวผัดทูมาต่อพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ